จะเป็นยังไงเมื่อหนุ่มผู้ไม่เอาไหนต้องกลายมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กจำเป็นเขาจะให้เด็กแดกอะไรเป็นอาหารล่ะนี่สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้เป็นหนังสัญชาติฝรั่งเศสที่มีชื่อเรื่องว่า Daddy Cool และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างเอเดียนกับมอสพวกเขารักกันตั้งแต่วัยรุ่นทำอะไรบ้าๆมาด้วยกันมากมายจนทั้งคู่ได้แต่งงานกันจากนั้นมอสก็ได้เริ่มต้นอาชีพนักวาดภาพการ์ตูนส่วนบักแอเดียนนั้นก็คงยังไม่เป็นโลเป็นพายเน้นแดกเหล้าเที่ยวเตะทำอะไรบ้าระห่ำไปวันๆจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามอสได้มาคุยกับลุงของเธอบ่นให้ลุงของเธอฟังว่าเธอระเบื่ออีเอเดียนเต็มทีผ่านมาหลายปีมันก็ยังไม่เลิกเล่นสนุกยังคงทำตัวปัญญาอ่อนไปวันๆเหมือนที่เคยที่สาวมอสเธอกังวลแบบนี้ก็เพราะวันหนึ่งเธอหวังว่าเธออยากจะมีลูกและสร้างครอบครัวแต่ติดปัญหาก็คือเธอไม่มั่นใจว่าเอเดียนมันจะเป็นพ่อคนได้จากนั้นหนังก็ตัดมาเราก็จะได้พบกับเอเดรียนที่วันนี้ก็ออกไปดื่มเหล้าจนเมามาเหมือนเคยกลับมาถึงบ้านเปิดประตูเข้ามาได้ก็จัดการฉี่ใส่ที่นอนอีมอสก็ตกใจมึงมาฉี่อะไรตรงนี้เอเดรียนก็บอกว่าโทษทีแล้วผมเมาผมเปิดประตูผิดห้องและดูเหมือนว่าความอดทนของเธอก็จะหมดลงแล้วเธอบอกกับมันว่าเธออยากจะหย่าแถมไล่อีเอเดียนไปนอนที่โซฟาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจากนั้นหนังก็ตัดมาวันเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนบักเอเดรียนก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่โซฟาเป็นหลักส่วนสาวมอสนั้นก็เริ่ม move on ไปมีแฟนใหม่เป็นหนุ่มใจเย็นมีอนาคตเรียกว่าบุคลิกและตรงข้ามกับผัวเก่ามึงทุกอย่างเลยและที่พระเอกของเรายังใช้ชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ได้ก็เพราะว่าเขามีส่วนการเป็นเจ้าของถึงแม้ว่าจะมีน้อยแค่เพียง 8% ก็เท่านั้นแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เขายื้อไม่หย่าและอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้ต่อไปจากนั้นแอเดรียนก็มาที่ร้านขายแผ่นเสียงของเขาเอ็มมานูเอลผู้เป็นทั้งเพื่อนและทนายส่วนตัวก็บอกกับแอเดรียนว่าวันนี้กูมีข่าวร้ายจะมาบอกมึงถ้ามึงหาเงิน 25,000 ยูโรไม่ได้ก่อนพฤหัสนี้เห็นที่ร้านขายแผ่นเสียงของมึงก็จะโดนยึดแอเดรียนก็บอกชิบหายแล้วล่ะกูยืมเงินมึงหน่อยจะได้ไหมเพื่อนเขาก็บอกกูก็ไม่มีเหมือนกันเพื่อนเขาแนะนำให้แอเดรียนขายหุ้นอพาร์ตเมนต์ที่เหลือให้กับมอสแต่แอเดรียนก็ไม่ยอมเพราะว่าเขายังรักมอสอยู่และหวังว่าวันหนึ่งทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันได้ดื้อแบบนี้ในที่สุดร้านของเขาก็โดนยึดหมดหนทางแล้วแอเดรียนมันก็เลยไปยืมเงินน้องสาวแต่แทนที่น้องเธอจะให้ยืมเงินเปล่าๆเธอกลับเสนอให้แอเดรียนนั้นเลี้ยงลูกให้เธอหนึ่งวันตอนแรกเขาก็จะปฏิเสธแต่ด้วยความจนตรอกเขาก็เลยต้องยอมทำกลับมาที่ด้านสาวมอสกันบ้างหนังสือเล่มเก่าของเธอนั้นก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าและดูเหมือนว่าเหล่าบล็อกเกอร์และแฟนคลับของเธอก็จะรอหนังสือเล่มต่อไปอย่างใจจดใจจ่อแต่ดูเหมือนตัวมอสเองเธอก็จะขาดแรงบันดาลใจแถมยังโดนเจ้านายเธอไล่บี้มาอีกเธอกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่ามีเด็กๆอยู่ในห้องพระเอกก็บอกว่าเด็กสองคนนี้น่ะเป็นลูกน้องสาวเขา เขาไม่มีทางเลือกเขาต้องการเงินมอสจึงรู้ว่าร้านของเขานั้นก็โดนยึดไปแล้วแถมวันนี้เธอยังมาบอกข่าวร้ายว่าเลโนแฟนใหม่ของเธอนั้นกำลังจะขอเธอแต่งงานแอเดรียนก็บอกไม่ไหวหรอกเธอหมอนั่นมันน่าเบื่อจะตายแต่อย่างน้อยเขาก็ยังมีความรับผิดชอบมากกว่าคุณละกันมอสขอร้องให้เอเดรียนนั้นขายอพาร์ตเมนต์นี้ให้เธอเพราะนอกจากจะเป็นที่อยู่เธอก็ยังใช้มันเป็นที่ทำงานแต่ดูเหมือนไอเอเดรียนมันก็จะกวนตีนแล้วก็ไม่ยอมเหมือนเดิมเช้าวันต่อมามันก็มาคุยกับมอสว่ามันคิดออกแล้วว่ามันจะทำอะไรมันจะรับเลี้ยงเด็กที่บ้านหลังนี้มอสก็บอกว่าโทษทีนะแต่คุณต้องเรียนจบด้านนี้มาก่อนเอเดรียนมันก็เลยเรียกเธอให้ไปดูอะไรและดูเหมือนว่ามันก็จะบังเอิญเคยเรียนจบด้านนี้มามอสก็หงุดหงิดก็เลยไปปรึกษาลุงของเธอลุงเธอก็ดูเหมือนจะชอบไปเอเดรียนแต่ก็ยังแนะนำทางออกให้เธอเอาอพาร์ตเมนต์ไปขายทอดตลาดแล้วก็เอาเงินมาแบ่งกับมันแต่ดูเหมือนมอสก็ไม่อยากขายอพาร์ตเมนต์ของเธอเหมือนกันวันต่อมาก็เริ่มมีคนมาเดินหาอพาร์ตเมนต์ของเธอเพื่อจะเอาเด็กมาฝากเลี้ยงมอสพยายามไปบอกพวกเขาว่าเอเดียนนั้นมันอันตรายแต่ดูเหมือนผู้ปกครองเหล่านั้นก็จะไม่ฟังสุดท้ายเอเดียนก็ได้ทำการปฐมนิเทศและรับเด็กๆมาเลี้ยงไว้ถึง5คนจากนั้นพี่เลี้ยงมือใหม่ก็ต้องโชว์ฝีมือเสียงก็ดังชิบหายมอสก็หนวกหูแทบจะทำงานไม่ได้อาหารกลางวันพวกเด็กๆก็เป็น junk food เด็กอ่อนเคี้ยวเบอร์เกอร์ไม่ได้กูก็ปั่นรวมมาซะเลยเด็กน้อยขี้แตกไอเอเดียนมันก็ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมขี้ก็เหม็นชิบหายเปลี่ยนผ้าอ้อมกูก็ไม่เคยทำเล่นเอากลิ่นขี้ไปรบกวนสมาธิของมอสไม่ใช่น้อยได้เวลา3 ทุ่มเหล่าพ่อแม่เด็กก็มารับเด็กๆกลับบ้านเรียกว่าวันแรกก็ผ่านไปด้วยความวินาศสันตโลบ้านแทบเละเช้าวันต่อมาเอเดรียนมันก็มาบอกกับเด็กๆว่าเช้ามาตูดของพวกเธอยังใสสะอาดขาวโบ๊ะถ้าวันนี้ทั้งวันพวกเธอไม่ขี้ใส่ผ้าอ้อมแล้วล่ะก็เดี๋ยวนะจะมีรางวัลให้เป็นช็อกโกแลตเด็กๆก็บอกว่าได้ครับพี่เดี๋ยวผมจะอั้นขี้ให้ดีที่สุดมอสก็เริ่มทนไม่ไหวก็เริ่มจะมาอัดวิดีโอเพื่อแบล็กเมย์ไอเอเดรียนบอกว่าเดี๋ยวฉันจะส่งวิดีโอให้พ่อแม่พวกเขาดูพวกเขาจะได้รู้ว่าคุณรังเกียจขี้ลูกเขามากแค่ไหนเอเดรียนก็เลยบอกอยากส่งก็ส่งไปเลยเดี๋ยวผมจะเอาคลิป OnlyFans ของเรามาโพสต์บ้างวันต่อมาเพื่อนเขาก็มาหาที่บ้านเอเดรียนมันก็กำลังทำข้าวต้มให้เด็กกินเพื่อนเขาก็ถามมึงไม่ใส่หมูใส่หมาเลยเหรอวะกินแบบนี้เด็กไม่ขาดสารอาหารหรือไงเอเดรียนบอกช่างปลาไหลกินแบบนี้ละขี้มันหอมดีกินนู่นกินนี่ขี้ทีเหม็นทั้งห้องเพื่อนเขาก็บอกเอาที่มึงสบายใจแล้วเด็กๆได้นอนกลางวันกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยเอเดรียนก็บอกนอนกลางวันอะไรแม่งคึกทั้งวันเอ็มมานูเอลก็บอกแล้วทำไมนายไม่พาเด็กออกไปเล่นที่สวนให้เด็กๆได้ออกแรงเดี๋ยวพวกเขาก็เหนื่อยนอนหลับกันไปเองเอเดรียนก็บอกแหมความคิดดีไม่ใช่น้อยเขาก็เลยพาเด็กๆออกไปวิ่งเล่นที่สวนไม่ให้วิ่งเปล่าๆแล้วมึงวิ่งลากรถเข็นไปด้วยนี่เด็กๆในเวรทำซะอย่างกับหมาลากเลื่อนเย็นวันนั้นมอสกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าพวกเด็กๆนั้นหลับปุ๋ยกันไปหมดนานๆทีเธอจะได้มีโอกาสทำงานเงียบๆสักทีแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นน้องอเบลก็ตื่นจากนอนแล้วก็เดินหลงขึ้นมาบนห้องทำงานของเธอด้วยความหงุดหงิดเธอก็เลยเผลอไปดุน้องจนร้องไห้เอเดรียนได้ยินจึงรีบวิ่งขึ้นมาอุ้มเขาว่ามอสเป็นพวกแม่มดใจร้ายชอบทำเด็กร้องไห้วันต่อมามอสก็เอางานของเธอไปให้เจ้านายดูแต่ดูเหมือนเจ้านายเธอก็จะบอกว่างานเธอนั้นมันน่าเบื่อขาดจินตนาการและความสนุกแบบนี้ละใครเขาจะอ่านกันคืนวันนั้นเธอก็ไปเดทกับเอเรโนอยู่ดีๆเธอก็ถามมันว่าตั้งแต่เราคบกันนี่มีอะไรตื่นเต้นบ้างหรือเปล่าเนี่ยเรโนก็บอกอยากตื่นเต้นใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้เขาก็แกล้งบ้าลงไปเล่นในน้ำพุแต่ดูเหมือนนิสัยบ้าๆเหล่านี้มันก็จะไม่ใช่ธรรมชาติของเขา นิสัยของเรโนกับเอเดรียนนั้นมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน เอเดรียนนั้นมีความสนุกสนานเป็นธรรมชาติ ส่วนเรโนนั้นมีความเป็นผู้ใหญ่แต่อีกนัยหนึ่งมันก็คือความน่าเบื่อ หลายวันต่อมามอสจึงอยากจะออกไปหาความสนุก เธอก็นัดกับเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ผับแต่ปรากฏว่าการ์ดก็ไม่ให้เธอเข้า เพราะว่าเธอแต่งตัวเรียบร้อยและน่าเบื่อเกินไป เธอก็กลับมาที่บ้านและเผลอนอนหลับไปที่โซฟา แต่พอเอเดรียนกลับมาเธอก็แกล้งว่าเธอไปเที่ยวผับมา แกล้งทำเหมือนว่าชีวิตเธอนี่มันสนุกจริงๆ วันรุ่งขึ้นขณะที่มอสกำลังนั่งหาไอเดีย เธอมองลงไปข้างล่างก็เห็นเอเดรียนที่กำลังใส่หูฟังเต้น และแล้วเธอก็เริ่มลงมือวาดรูปของเขา ถึงแม้วิธีการเลี้ยงเด็กของเอเดรียนนั้นจะไม่ได้มาตรฐาน แต่เขาก็มีวิธีเลี้ยงเด็กในแบบของตัวเอง เขาพาเด็กๆไปซ้อมแสดงโชว์ แล้วก็เรียกพ่อแม่เด็กมาดูโชว์ เหล่าลูกๆที่เต้นกันไม่ค่อยจะพร้อมเพรียง แต่ก็น่ารักถูกใจเหล่าแม่ๆจริง ๆ และดูเหมือนมอสก็จะได้ไอเดียในการเขียนหนังสือการ์ตูนของเธอไปอีกด้วย คืนวันต่อมาไหนๆกูไปผับไม่ได้ มอสก็เลยชวนคนมาปาร์ตี้ที่บ้านเธอซะเลย ดูเหมือนว่าเธอจะเครียดและเก็บกดตัวเองมานาน ก็เลยแดกเหล้าเยอะจนอ้วกแตกคาชักโครก แล้วก็เป็นพ่อหนุ่มเอเดียนนี่แหละที่ต้องคอยมาดูแล ดูแลกันไปมาสุดท้ายทั้งคู่ก็เผลอไปมีอะไรกันเช้าวันต่อมาเธอก็ตกใจว่าเมื่อคืนเธอทำอะไรลงไป ขณะที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่ดีๆไอเรโนก็มาตามหาเธอที่บ้าน เพราะว่าเมื่อคืนเธอไม่กลับไปนอนกับเขาตอนแรกสาวมอสก็อ้ำอึ้งความเกือบแตก แต่โชคดีที่ได้เอเดรียนนั้นรับผิดแทน บอกว่าเมื่อคืนเขาจัดงานปาร์ตี้และกินเหล้าจนอ้วกแตกก็เลยโทรตามสาวมอสมาช่วยดูแลเอเรโนมันก็เชื่อ ต่อมาพ่อแม่ของเอเดรียนก็จัดงานฉลองครบรอบแต่งงาน 40 ปี เขาก็ชวนมอสมาด้วยเพราะไม่อยากให้พ่อแม่รู้ว่าทั้งคู่นั้นกำลังจะหย่ากัน บรรยากาศในงานที่สุดแสนจะโรแมนติกทำให้ทั้งคู่นั้นเริ่มนึกถึงงานแต่งงานของพวกเขาที่ผ่านมา หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคู่นั้นอาจจะผิดพลาดไป แต่ดูเหมือนความรักที่พวกเขามีต่อกันนั้นจะยังคงอยู่ หลังจากกลับมามอสก็เอาภาพวาดการ์ตูนของเธอไปให้หัวหน้าดู และดูเหมือนหัวหน้าเธอก็จะชอบเป็นอย่างมาก กับไอเดียพี่เลี้ยงเด็กที่สุดแสนจะ bad boy คนนี้ วันต่อมาเอเดรียนก็พาเด็กๆออกไปเที่ยวที่สวนสนุก มอสก็ขอตามมาด้วยเพื่อจะได้เก็บรูปวาดของเขา แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นอเดลก็หายไป เอเดรียนพยายามวิ่งหาก็ไปเจอว่าเขาแอบเข้าไปในกรงนกกระจอกเทศ เขาก็รีบปีนเข้าไปช่วยน้องอเดลออกมาได้ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้ก็จะกลายเป็นข่าวใหญ่โต นักข่าวก็ได้สืบค้นจนรู้ว่าที่เอเดรียนอ้างว่าเขานั้นจบคณะเลี้ยงเด็กมา ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่คำโกหก เมื่อมอสได้รู้ดังนั้นเขาก็โมโหเอเดรียนเป็นอย่างมาก เธอเกือบจะหลงเชื่อแล้วว่าเขานั้นเปลี่ยนไป เอเดรียนก็บอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ แต่คำโกหกของเขาก็มาทำลายความเชื่อของมอส สุดท้ายมอสก็ทนไม่ไหวและบอกว่าเธอจะขายอพาร์ตเมนต์ และดูเหมือนคำนั้นก็จะทำลายความหวังทั้งหมดของเอเดรียน เขาตัดสินใจไปลบรอยสักและชื่อของเธอออก เพื่อว่าเขาจะได้เริ่มทำใจลืมเธอสักที ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต หนังสือเล่มใหม่ของมอสก็ได้ออกวางขาย และดูเหมือนมันก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับเธอ ดูเหมือนว่าเธอจะตั้งท้องซะแล้ว สุดท้ายทั้งคู่ก็เก็บของออกจากอพาร์ตเมนต์จนหมด แต่ดูเหมือนมอสก็ยังไม่บอกเรื่องที่เธอท้องให้เอเดียนรู้ วันนี้ทั้งคู่มีนัดกันที่ศาลเพื่อมาเซ็นหนังสือหย่า และแล้วตอนนั้นมอสก็ตัดสินใจบอกความจริงกับเอเดรียน ว่าเธอนั้นเลิกกับเลโนแล้ว อีกทั้งตอนนี้เธอยังตั้งท้อง และสงสัยว่าเด็กคนนั้นจะเป็นลูกของเขา มอสบอกว่าถ้าเรายังไม่เซ็นหนังสือหย่ากันทุกอย่างมันก็ยังไม่จบ และนี่มันอาจจะเป็นสัญญาณก็ได้ แต่เอเดรียนกลับบอกว่าเขากลัวว่าเธอจะทนเขาไม่ได้อีก เขากลัวว่าถ้าเราคบกันต่อไปในอนาคตเขาก็ยังทำให้เธอนั้นหงุดหงิด และยังคงทำสิ่งที่เธอเห็นว่ามันงี่เง่า มอสเข้าใจสิ่งที่เขาพูดแล้วก็เดินจากไป เอเดรียนนั้นขอเวลาอยู่กับตัวเองสักพัก แต่ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว จะทำให้เขาคิดถึงการมีลูกกับเธอ จนสุดท้ายเขาได้ไปเห็นป้ายโปรโมทหนังสือของมอสและได้รู้ว่าที่ผ่านมามอสได้แอบดูเขามาโดยตลอด สุดท้ายเอเดรียนก็ได้กลับไปหามอสที่ศาลและดูเหมือนเรื่องราวความรักของทั้งคู่ก็ยังไม่จบลง ทั้งคู่ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเอเดรียนก็จะแอบกังวลอยู่เล็กๆ ว่าตกลงแล้วอีหนูนี่มันเป็นลูกกูหรือลูกเอเลโนวะเนี่ย และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Daddy Cool ความรักสำหรับคู่ที่คบกันมานาน บางครั้งเราอาจจะเผลอลืมไปว่า ที่ผ่านมาเรามีความสุขกันแค่ไหน จนบางครั้งเมื่อเราไปเจออะไรใหม่ๆ เราก็อดที่จะสนใจไม่ได้ แต่อย่าลืมว่าสิ่งใหม่ๆ ล่อตาล่อใจเหล่านั้น มันก็อาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ อย่าลืมดูแลรักษาสิ่งเก่าที่เราอยู่กับมันมานาน ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะมาเสียใจภายหลังก็เป็นได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Daddy Cool ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2017 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.7 คะแนน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมผมก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่ากันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ